เทศบาลนครอุดรธานีร่วมกับททท.อุดรธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็ได้มีการประชุมกันเรื่องของการจัดงานมหาสงกรานต์อุดรธานีที่ใช้ชื่อว่าสาดน้ำสีดอกจาน ที่สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีดรธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีเปิดเผยถึงกิจกรรมมหาสงกรานต์จังหวัดอุดรธานีโดยมีนางสาวกนกวรรณดุงศรีแก้วผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดอุดรธานีนะครับททท.อุดรร่วมพูดคุยถึงความร่วมมือพร้อมทั้งนี้ก็นำตัวอย่างเสื้อสงกรานต์ที่จัดทำมาโชว์ภายในงานด้วย ซึ่งดรธนดรบอกว่างานมหาสงกรานต์อุดรธานีกำหนดจัดที่ทุ่งศรีเมืองและหนองประจักษ์ช่วงเช้าก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรช่วงบ่ายจะมีขบวนแห่ทั้ง ยี่สิบ อำเภอขบวนชาวไทยเชื้อสายจีนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามซึ่งปีนี้ทีมงานก็ใช้ชื่อว่าสาดน้ำสีดอกจานมหาสงกรานต์อุดรธานีจะทำให้เป็นสีแสดทั้งเมืองโดยชูในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอีสานเบื้องต้นกำหนดจัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนส่วนรอบสวนสาธารณะหนองประจักษ์จะมีโซนเวทีกิจกรรมและโซนเล่นน้ำมีอุโมงค์น้ำให้ได้เล่นน้ำตลอดทั้งวันนอกจากนี้บริเวณพิพิธภัณฑ์เมืองด้านหน้าจะมีโซนตลาดย้อนยุคส่วนด้านหลังก็จะมีกิจกรรมรื่นเริงปลอดภัยรวมทั้งจะมีเสื้อสงกรานต์รุ่น Limited อ่า Limited Edition นะครับจากททท.สำนักงานอุดรธานีไว้จำหน่ายซึ่งต้องรอติดตามต่อไปเทศบาลนครอุดรธานียังมีการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การรับเงินอุดหนุนตามโครงการขอรับเงินอุดหนุนเพื่อบูรณะและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยมุสลิมโดยมัสยิดกรุวะตินอิสลามรับเงินอุดหนุนจากเทศบาลเป็นเงิน ห้าแสน บาทอีกด้วย
คาดหมายไว้ก่อนสามไม่อาจดำเนินการตามปกติได้ได้ต้องเข้าทั้งสามองค์ประกอบถึงซื้อได้